สุดพิเศษนะคะ ต้อนรับตรุษจีน มีแถม อัพผ้าไหมญี่ปุ่นให้ไปเลยฟรีๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมารีดีไซน์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแจ้งโปรดีๆต้อนรับตรุษจีนให้กับทุกคนที่เป็นแฟนเพจมารีดีไซน์เลยค่ะ โปรของเรามีอะไรบ้างนะคะ ต้อนรับตรุษจีนโปรก็ต้องว้าวนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็ยังไม่ได้จัดโปรเลยเนาะ ก็โปรนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ ตอนนี้ของขึ้นราคาเยอะมากๆนะคะ แต่ราคาผ้าม่านเรายังอยู่เท่าเดิมนะคะ ทุกคนก็ยังอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนาะ อันนี้จะเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ ทุกคน ทุกคนก็สามารถส่งรูปถ่ายแจ้งจำนวนชุดชื่อหมู่บ้านโครงการนะคะ มาประเมินราคาก่อนได้เลยว่าราคาของทุกคนเนี่ยจะได้ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไหมนะคะ และที่สำคัญนะคะ โปรของเราจะมีแถมอะไรบ้างนะ มีแถมผ้าโปร่งให้ไปเลยนะคะ ห้า ชุดนะคะ ผ้าโปร่งเนี่ยเป็นเนื้อหนาอย่างดีนะคะ หวานสั่งมาเป็นพิเศษเลยสำหรับลูกค้าของมารีดีไซน์เท่านั้นนะคะ ไม่มีขายที่อื่นนะ และที่สำคัญมีแถมพู่ให้อีก ห้า คู่ไปเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ และสุดพิเศษนะคะ ต้อนรับตรุษจีน มีแถม อัพผ้าไหมญี่ปุ่นให้ไปเลยฟรีๆนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ ชั้นล่างลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยค่ะ ขอเน้นย้ำนะคะ อัพไหมญี่ปุ่นให้ฟรีๆนะคะ เฉพาะชั้นล่างนะคะ เพราะผ้าไหมญี่ปุ่นหรือผ้าไหมเกาหลีนะคะ ราคาจะสูงกว่าผ้า Black Out หรือ Premium Dream Out ทั่วไปนะคะ เพราะเนื้อจะสวยมากๆ เหมือนรีวิวเยอะๆเลยข้างใต้เอ่อใต้โพสต์นี้หลายๆโพสต์นะคะ ก็จะมีไหมญี่ปุ่นและไหมเกาหลีลงเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าไปลองหาดูเลยค่ะ หวานรับรองว่าติดเป็นผ้าไหมสวยแน่นอนนะคะ และทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะคะ เราไม่ลืมคุณแน่นอนเนาะ คุณก็จะได้ราคาพิเศษก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะคะ และมีแถมผ้าโปร่งให้อีก สาม ชุดนะคะ คู่ สาม คู่นะคะ และสุดพิเศษเหมือนบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเลยนะคะ เราไม่ทิ้งคุณแน่นอนค่ะ ก็จะได้แถมอัพไหมญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มารีดีไซน์ของเรามีช่อง TikTok และช่อง YouTube ด้วยค่ะ สามารถไปกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหวานก็จะมีโปรดีๆนะคะ แล้วก็รีวิวสวยๆให้ดูตลอดเลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถนะคะ ส่งรูปถ่ายแจ้งจำนวนชุดชื่อหมู่บ้านโครงการนะคะ มาประเมินราคาก่อนได้เลยนะคะ ถ้าราคาโอเคถูกใจนะคะ ค่อยจองโปรและนัดวันไปวัดหน้างานออกแบบเลือกผ้ากันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิวหรือคลิปโปรรอติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ